ตอนที่ สามร้อยสิบสี่ การมาเยือนของรังแมลง หลัวเฟิงอยู่ในเมืองอยู่หลานมาเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่แอบเข้ามาในเมือง และทำการลอบสังหาร แต่เขาก็ยังไม่เคยพบเจอมันเลย ความคิดของเขาจดจ่ออยู่กับการฝึกฝนเท่านั้น และเขาไม่ได้สมัครสอบเป็นผู้อาวุโสด้วยซ้ำ สำหรับหลัวเฟิง การเป็นผู้อาวุโสจะทำให้เขาเสียสมาธิ เขาต้องจดจ่ออยู่กับการฝึกฝนเท่านั้น สวบ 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 นอกสำนักหลักของหอคอยตันมีร่างต่างๆมาเยือนทีละร่างปิดกั้นทางเข้าหลัก จนหมดทำให้ลูกค้าที่มาซื้อยาอายุวัฒนะรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาค่อยๆถอยออกไปทีละคน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา มันคือรังแมลง ผู้ฝึกฝนจากรังแมลงดูเหมือนว่ารังแมลงและหอคอยตันกำลังจะปะทะกัน เราควรอยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้ดีกว่า ลูกค้าจำนวนมากรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ความโกลาหลและปะทุขึ้นใกล้กับอาคารหลักของหอคอยตัน ผู้ดูแลและพนักงานระดับกลางถึงระดับสูง รู้สึกวิตกกังวล ขณะที่พวกเขามองไปที่ร่างของผู้ฝึกฝนนอกอาคาร รังแมลงมาทำอะไรที่นี่ ตั้งแต่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ หลัวเฟิงเข้าร่วมหอคอยตันของเรา เราก็ได้ขยายธุรกิจของเรามาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ยุครังแมลงไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรแต่ตอนนี้ พวกมันโผล่มาทันที สมาชิกหอคอยตันตื่นตระหนกเล็กน้อย และรายงานขึ้นไปทันที ไม่นานนักข่าวก็ไปถึงเจ้าของสำนักชางชิง และหลัวเฟิง ท่านหลัวเฟิงสมาชิกของรังแมลง ได้ระดมพลในระดับใหญ่ และล้อมรอบอาคารหลักของหอคอยตันไว้ เจ้าของสำนักชางชิงส่งข่าว อย่างไรก็ตาม ภายใต้กฎระเบียบของเมืองอยู่หลานพวกเขาไม่กล้าออกห่าง อาจเป็นแค่การมาเยือนเพื่อเจรจา ตอนนี้เรามาสังเกตเจตนาของพวกเขากันก่อน หลัวเฟิงพูดด้วยความอยากรู้เล็กน้อย ผู้นำของรังแมลงอดทนกับสิ่งต่างๆมาเป็นเวลานานในที่สุด พวกมันก็หมดความอดทนเสียทีหรืออาคารหลักของหอคอยตัน ชายร่างสูงใหญ่สวมเกราะเกล็ดนำกลุ่มผู้ฝึกฝนรังแมลงเข้าไปในอาคาร สายตาเย็นชาและหางเกล็ดหนาที่โดดเด่นทำให้เขาโดดเด่น เมื่อเขาเดินเข้าไปในหอคอยตันพื้นที่กว้างใหญ่ ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปรอบๆเขา ทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลาง แรงกดดันที่มองไม่เห็นทำให้สมาชิกหอคอยตันสั่นสะท้านด้วยความกลัวผู้อาวุโสซาลัวไม่จำเป็นต้องข่มขู่เด็กๆหรอกเจ้าของสำนักชางชิงปรากฏตัวขึ้นและการจัดวางอาคารก็เริ่มดำเนินการตามที่วางไว้ โดยระงับรัศมีที่น่ากลัวของชายเกราะเกล็ดร่างสูงใหญ่ ผู้อาวุโสซาหลัวหนึ่งในเจ็ดบุคคลสำคัญของรังแมลงที่อยู่ในระดับผู้อาวุโส เจ้าของสำนักชางชิงผู้อาวุโสซาลัวพูดอย่างเย็นชาข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะเจ้าโอ้ เจ้าของสำนักชางชิงตระหนักได้ว่าเจตนาของรังแมลงนั้นแตกต่างจากสิ่งที่เขาคิดในตอนแรกนำนักเล่นแร่แปรธาตุกู่ชิงหยวนของหอคอยตันของเจ้าออกมาซะผู้อาวุโสซาหลัวประกาศอย่างเย็นชากู่ชิงหยวนเหรอ เจ้าของสำนักชางชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ยังคงสั่งการไปเรียกกู่ชิงหยวนมาทีเข้าใจแล้วครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาออกไปตามทันทีผู้อาวุโสซาหลัวนักเล่นแร่แปรธาตุกู่ชิงหยวน เป็นหนึ่งในนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงเจ็ดคนของเราในหอคอยตันข้าเคารพเขามากเจ้าของสำนักชางชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าอยากรู้ว่าเขาทำอะไรให้พวกเจ้าขุ่นเคืองหรือผู้อาวุโสซาหลัว เหลือบมองเจ้าของสำนักชางชิงอย่างไม่ละสายตา เจ้าของสำนักชางชิงพึ่งพาการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อหาทรัพยากร ในขณะที่ผู้อาวุโสซาหลัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ที่ออกล่าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดบ่อยครั้ง แน่นอนว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับชางชิงเดี๋ยวเจ้าจะเข้าใจเองผู้อาวุโสซาหลัวพูดอย่างเย็นชา เจ้าของสำนักชางชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยทั้งสองฝ่ายเงียบลงเหล่าสมาชิกไม่กล้าส่งเสียงใดๆไม่นานหลังจากนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุกู่ชิงหยวนก็มาถึง ชายวัยกลางคนแต่งตัวสุภาพมีพละกำลังเท่ากับผู้ฝึกฝนระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผู้รู้แจ้งระดับกลางเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุของเขาไม่มีใครเทียบได้นอกจากเจ้าของสำนักชางชิงแล้ว เขายังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงเจ็ดคนของหอคอยตันที่ดีที่สุด เจ้ามาแล้วกู่ชิงหยวนกล่าวพลางมองไปที่ผู้อาวุโสซ่าหลัวและกลุ่มของเขาเจ้าคิดว่าการซ่อนตัวอยู่ในหอคอยตันจะทำให้เจ้าปลอดภัยงั้นเหรอ ดวงตาของผู้อาวุโสซาหลัวเต็มไปด้วยจิตสังหาร เจ้าช่างกล้าจริงๆในเมืองอยู่หลาน เจ้ากล้าที่จะสังหารผู้ใต้บังคับบัญชาของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางสองคนที่บรรลุตามกฎของเมือง การฆ่าผู้ฝึกฝนภายในเขตแดนหมายความว่าเจ้าสมควรได้รับความตาย เจ้ามีหลักฐานหรือไง กู่ชิงหยวนถามอย่างใจเย็น ความโกรธแค้นชัดเจนในดวงตาของผู้อาวุโสซ่าหลัว แน่นอนว่าเขามีหลักฐาน รังแมลงต้องจ่ายราคาที่แพงมาก เพื่อสรุปว่าผู้กระทำความผิดคือกู่ชิงหยวน จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางสองคนเหรอ เจ้าของสำนักชางชิงกล่าวด้วยความประหลาดใจ ในเมืองอยู่หลานโดยไม่รบกวนระบบป้องกันของเมือง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะสังหารบุคคลที่ทรงพลังเช่นนี้อย่างเงียบๆ แม้แต่ในระดับผู้อาวุโสก็ตาม เขาใช้ยาพิษ ผู้อาวุโสซ่าหลัวอธิบาย ข้าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสองคน เพื่อตรวจสอบร่องรอยของเวลาและอวกาศในอดีตและความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ ยืนยันว่ายาพิษเป็นฝีมือของเขา ทำไมข้าถึงต้องวางยาพิษกับสมาชิกรังแมลงของพวกเจ้าสองคน โดยไม่มีเหตุผลด้วยล่ะ กู่ชิงหยวนถามด้วยความสงสัย ศิษย์คนเดียวของพวกเจ้าถูกสังหารจนตายระหว่างการต่อสู้ ผู้อาวุโสซ่าหลัวจ้องมองไปที่กู่ชิงหยวน เจ้าสงสัยว่าลูกน้องของข้าสองคนมีส่วนรับผิดชอบ ใช่ กู่ชิงหยวนพยักหน้าและถอนหายใจ ศิษย์คนเดียวของข้าถูกสังหารเขาทำงานอย่างระมัดระวังเพื่อสะสมทรัพยากรผ่านทักษะการกลั่นสิ่งประดิษฐ์ภายในเมือง แต่เขาก็ยังตกเป็นเป้าหมายแค่ซื้อสมบัติ เขาก็ถูกซุ่มโจมตีและฆ่าตายขณะกลับไปที่คฤหาสน์ถ้ำของเขา ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาส่งข้อความถึงข้าเปิดเผยผู้ร้ายทั้งสอง พวกเขาเป็นสมาชิกของรังแมลงของพวกเจ้า การส่งสัญญาณจากเตียงก่อนตายงั้นหรือ ผู้อาวุโสซ่าหลัวเยาะเย้ย อาจเป็นผู้จู่โจมคนอื่นที่ปลอมตัวมาก็ได้ ในเมืองอยู่หลานเทคนิคการปลอมตัวไม่มีที่สิ้นสุด การระบุผู้ร้ายต้องมีหลักฐานที่มากเพียงพอ กู่ชิงหยวนจ้องมองผู้อาวุโสซาหลัว ศิษย์ของข้าอ่อนแอ และข้าก็เป็นเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุธรรมดาธรรมดา ข้าไม่มีความสามารถที่จะวางยาพิษผู้รู้แจ้งระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สองคน เจ้ายังบอกอีกว่าการระบุตัวผู้กระทำความผิดในเมืองอยู่หลานจำเป็นต้องมีหลักฐานที่แน่ชัด ผู้อาวุโสซาหลัวจ้องมองนักเล่นแร่แปรธาตุ เขารู้ดีว่ากู่ชิงหยวนคือฆาตกร แล้วรังแมลงทำผิดพลาด หรือผู้อาวุโสซาหลัวถาม กู่ชิงหยวนก็มาด้วยร่วมมือกับการสืบสวน และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้านำตัวเขาไป ด้วยเหตุผลอะไรล่ะ ทำไมต้องนำตัวเขาไปด้วย หากไม่มีหลักฐาน นักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นจากหอคอยตันต่างแสดงความโกรธของพวกเขา ผู้อาวุโสซาหลัว เจ้าของสำนักชางชิงขัดขึ้นมา เจ้าตั้งใจจะเอากู่ชิงหยวนไป โดยไม่มีหลักฐานเนี่ยนะ เพราะข้าเป็นระดับผู้อาวุโส ผู้อาวุโสซาหลัว จ้องมองเจ้าของสำนักชางชิงอย่างเย็นชา และแสดงภาพฉายเวลาและอวกาศ ด้วยหลักฐานเวลาในอดีตที่แสดงให้เห็นว่ากู่ชิงหยวนอยู่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิต ประกอบกับร่องรอย ข้าจึงสงสัยว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด ข้ายังมีคำสั่งที่ผู้อาวุโสเตโยออกให้ด้วย นั่นทำให้ข้ามีสิทธิ์ที่จะพาเขาไปสอบสวนจริงไหม ผู้อาวุโสซ่าหลัวโกรธมาก ผู้ใต้บังคับบัญชาที่สำคัญสองคนถูกวางยาพิษในเมือง ผู้นำคนไหนกันที่สามารถทนต่อการสูญเสียเช่นนี้ได้ เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาพาท่านกู่ไปนะ ถ้าเขาถูกพาตัวไปเท่ากับเขาก็ต้องตาย เมื่อพาตัวไป ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพวกเขาทั้งหมด นักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นๆพูดขึ้นตามลำดับ กู่ชิงหยวน เป็นที่เคารพนับถือในหมู่นักเล่นแร่แปรธาตุหอคอยตัน เจ้าตั้งใจที่จะหยุดข้าเหรอ ข้ามีหลักฐานที่น่าสงสัยข้ามีคำสั่งของผู้อาวุโสเตอโย และข้ามาในฐานะผู้อาวุโสเพื่อจับกุมผู้ต้องสงสัย เจ้าวางแผนจะขัดขวางข้าเหรอ ผู้อาวุโสซ่าหลัวมองดูเจ้าของสำนักชางชิง เจ้าของสำนักชางชิงรู้ดีว่าถ้าเขาเข้าแทรกแซง เขาก็จะไม่มีเหตุผล ภายใต้ความสงสัยที่สมเหตุสมผล ผู้อาวุโสซ่าหลัวมีอำนาจที่จะบังคับและจับผู้ต้องสงสัยได้ และพวกเจ้า สายตาของผู้อาวุโสซ่าหลัวจับจ้องไปที่นักเล่นแร่แปรธาตุที่โกรธแค้น ข้ากำลังคุยกับเจ้าของสำนัก พวกเจ้ากล้ามาขัดจังหวะข้างั้นเหรอ จดจำชื่อของพวกเขาไว้ทุกคนสิ เข้าใจแล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาตอบรับทันที จ้องมองนักเล่นแร่แปรธาตุทีละคอนอ นักเล่นแร่แปรธาตุหน้าซีดและเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ กู่ชิงหยวนมั่นใจได้เลยข้าจะพบกับผู้อาวุโสเต๋ออยู่เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม เจ้าของสำนักชางชิงกล่าว ขอบคุณ ท่านเจ้าของสำนักขอโทษด้วยที่ต้องรบกวน กู่ชิงหยวนโค้งคำนับอย่างนอบน้อม แม้ว่าจะเตรียมรับกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดแล้วก็ตาม ท่านเจ้าของสำนักท่านไว้ใจเขามากเกินไปนะ ชายผมดำสวมชุดดำปรากฏตัวขึ้น อืม ทั้งสองฝ่ายหันความสนใจไปที่หลัวเฟิง ซึ่งการมาถึงของเขาทำให้การแสดงออกของผู้อาวุโสซ่าหลัวเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาไม่สนใจเจ้าของสำนักชางชิงมากนัก แต่ชื่อเสียงของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงพุ่งสูงขึ้นหลังจากล้มผู้อาวุโสเทียนเหอ ปัง เมื่อหลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นรัศมีที่มองไม่เห็นและน่าสะพรึงกลัวก็แผ่กระจายออกไป การแสดงออกของผู้อาวุโสซ่าหลัวเปลี่ยนไปในขณะที่เขายืนนิ่ง กรอกเกล็ดของเขาเรืองแสงจางๆ ขณะที่เขาต้านทานแรงนั้น แต่ผู้ฝึกฝนรังแมลงผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไม่สามารถต้านทานได้ พวกเขาถูกพัด กระเด็นออกไปด้านนอกด้วยแรงกดดันมหาศาล รังแมลงกล้าทำสิ่งที่อวดดีในอาณาเขตของข้าได้อย่างไง หลัวเฟิงจ้องเขแมงผู้อาวุโสซ่าหลัวขู่ด้วยความโกรธ หลัวเฟิงรึข้ามีหลักฐานที่น่าสงสัย ผู้อาวุโสเตอโยออกคำสั่งมา พวกขยะของรังแมลงกล้าไล่ล่าผู้ร้ายเองเหรอ หลัวเฟิงเยาะเย้ย เจ้ารู้ด้วยซ้ำไหมว่ารังของเจ้ามีชื่อเสียงในด้านอะไร ใบหน้าของผู้อาวุโสซ่าหลัวเริ่มมืดมน ในระดับผู้อาวุโสกฎของเมืองโดยทั่วไปกำหนดให้ต้องปฏิบัติตาม และการต่อสู้โดยตรงภายในเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สนับสนุนอย่างยิ่ง นี่เจ้า ผู้อาวุโสซ่าหลัวอุทานด้วยความโกรธ ฟังให้ดี น้ำเสียงของหลัวเฟิงเย็นชาขณะที่เขาพูดกับผู้อาวุโสซ่าหลัว คำพูดของเขาไปถึงหูของผู้ฝึกฝนรังแมลง ด้านนอก หอคอยตันของข้าปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด หากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด จะไม่มีใคร มีอำนาจที่จะเอาผู้ฝึกฝนของพวกเราไป ไม่แม้แต่เจ้าไม่แม้แต่ปรมาจารย์รังแมลงด้วยซ้ำ เจ้ากล้าดูหมิ่นปรมาจารย์รังแมลงขนาดนี้เชียวหรือ ผู้เฒ่าซาลัวถามพร้อมจ้องมองไปที่หลัวเฟิง ปรมาจารย์รังแมลงเป็นพลังที่น่าเกรงขาม เทียบเท่ากับปรมาจารย์ห้องโถงทั้งสาม สูงกว่าระดับผู้อาวุโสโดยเฉลี่ยมาก ก็ใช่แต่ข้าไม่คิดว่าเขาคู่ควรแก่การได้ความเคารพหรอกนะ หลัวเฟิงจ้องมองผู้อาวุโสซ่าหลัว เจ้าสามารถบอกคำพูดที่แน่นอนของข้าให้เขาฟังได้ ข้าหลัวเฟิงจะรอเขาอยู่ตลอดเวลา เจ้าของสำนักชางชิงยืนตะลึงมองหลัวเฟิงราวกับว่าเขาบ้าไปแล้ว ช่างกล้าจริงๆ ชางชิงภูมิใจในตัวเองที่รักษาความสัมพันธ์อันดีกับกลุ่มต่างๆในเมืองอยู่หลาน เขาไม่มีวันกล้ากระทำการเช่นนี้แน่ ผู้ฝึกฝนที่รวมตัวกันจากทั้งสองฝ่ายก็ตกตะลึงเช่นกัน ท่านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงเหรอ กู่ชิงหยวนไม่อยากเชื่อสายตาเขาเตรียมรับมือกับสิ่งเลวร้ายที่สุดไว้แล้ว โดยซื้อสมบัติความตายทดแทน คำพูดของหลัวเฟิงทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นตกตะลึง ทำให้ปรมาจารย์รังแมลงอับอายขายขี้หน้า ดีล่ะ ข้าจะส่งข้อความของเจ้าไปยังอาจารย์รังแมลงตามที่เจ้าต้องการอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสซ่าหลัวเย้ยหยันและหันหลังจากไป เสียงพึมพำ แอเรียแห่งชีวิตและความตายเปิดใช้งาน ห่อหุ้มอาคารหอคอยตันด้วยคลื่นที่น่าสะพรึงกลัว ผู้อาวุโสซ่าหลัวพบว่าตัวเองติดอยู่ข้างใน ไม่สามารถหลบหนีหรือรื้อถอนรูปแบบนี้ได้ เขายังสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตของตัวเองที่ค่อยๆอ่อนลง และตระหนักว่าเขาจัดการเรื่องนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทำให้การแสดงออกของผู้อาวุโสซ่าหลัวเปลี่ยนไปเป็นความหวาดกลัวแทน นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ในเมืองแห่งนี้เจ้ามีแผนที่จะโจมตีด้วยเหรอ ผู้อาวุโสซ่าหลัวจ้องมองหลัวเฟิงด้วยความโกรธแค้นและตื่นตระหนกผสมกัน เจ้ามาที่หอคอยของข้าด้วยความเย่อหยิ่ง และตอนนี้ต้องการจากไปดื้อๆอย่างนั้นเหรอ กระทำการชุ่ยๆเช่นนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตทิ้งคริสตัลหุ่นหยวน หนึ่งพัน ล้านชิ้นไว้ เพื่อเป็นการชดใช้ซะหรือไม่ก็ติดอยู่ที่หอคอยตันของข้าอีกสักพัก หลัวเฟิงพูดด้วยความสงบและแน่วแน่ ผู้ฝึกฝนทั้งสองฝ่ายต่างตกตะลึง จนเงียบงัน ไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องเพิ่มเติม ผู้อาวุโสซ่าหลัวตกอยู่ในความตื่นตระหนก ร้องขอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์รังแมลง